เอามาดิ
อืม ไม่เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เคลเคลเคล อ้อมพูดเหมือนภาษาเหมือนเพลงเกาหลีเลยอะเคลเคลเคล อันนี้เราจะ มันจะต้องมาอย่างนี้นะเราบิดได้นี่ ก็ต้องมาอย่างนี้ ใส่เข้าอย่างนี้อ่ะ ถอดนะ ถอดปุ๊บถอดปุ๊บเสียบปั๊บเลยนะ
ไม่ออกหรอกออกไม่นา
อึ ถอดปุ๊บเสียบปั๊บ
ขนาดมันหนานะ
ติ๊ก ติ๊กจ้ะ ถอดปุ๊บเสียบปั๊บเลยนะ นี่อันนี้แบบนี้นะเดี๋ยวเราก็ค่อย ดัดดัดเสร็จแล้วก็ ขันล็อกให้แน่น
ขันแน่นอีก
ทีนี้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เราก็จะใส่ตรงนี้เอาดันท่อน้ำออกก่อนมือหนึ่งจับท่อน้ำไว้ โอ้มันแน่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
มันเล็กงั้นก็แน่น
ติ๊กจ้ะ อืม
เก็บไว้ดีๆแล้วจะใช้หาไม่เจอ ไว้ด้วยกัน
นั่นแล้ว อ่ะ อันนี้เราไม่ได้ถอดเอ้ย เราล็อกล็อกแล้วไม่ใช่ไม่ได้ถอดเราล็อกแล้ว นี่เราล็อกให้แน่น มาส่องเอาไฟฉายมาส่องไว้ เอาไฟฉายกับอ้อมเรื่อยๆ จับ
มาต่อทีเดียวก็ได้มั้ง มันจะไปทำสีก่อนไม่ใช่หรอ ไล่ให้เขาเสร็จแล้วเหลือแต่ตรง
เออต่อก่อน เดี๋ยวพอมา ลืม มันจะขยันไล่หลายรอบ อ่ะปล่อยเลยฝั่งนู้น อันนี้จะต้องใช้ตัวนี้ อันนี้เราพลาดแล้ววะเอา เออหมุนได้ไม่ใช่ปัญหา อืมหมุนได้ไม่ใช่ปัญหาหัว อืม ปัญหาแล้ว ทำไมมันไม่หมุน ยากว่ะ
ล็อกให้แน่นเลยตัวนั้นอะ เกลียวมันนะ
เดี๋ยวต้องล็อกตรงนี้ให้แน่นก่อนโอ้งานเข้าแล้ว ไม่ขันไม่ได้อะ มือพี่โดนเป็นรอยไหมเนี่ย มือโดนเป็นรอยไหมเนี่ย ดูดิมือโดนเป็นรอยไหม
อืม ไม่โดน ไม่น้อย
อู้ไม่หมุนไม่ได้ปะ
อืม
ได้เท่านี้ละ
จะได้ตอนนี้เลย
ได้เท่านี้เอาเท่านี้แหละ จะได้เท่านี้ได้ไงแล้ว เอาเบอร์สิบเก้า
คุณยังไม่เสร็จอีกเหรอ
จะเป็นจะเป็นน็อตแม่ แต่ไม่หาตัว
นั่นแหละบอกให้ใส่ในกระบะ
ไม่เมื่อกี้ก็หยิบไม่หยิบวางไว้ แล้วกลับมาอีกทีหาไม่เจอไม่รู้
มันอยู่แถวนั้นแหละไม่ไปไหนหรอก
เออ
ต้องหาดีๆมันอยู่แถวนั้นแหละ
หายแปลกใจแต่ตัว ไม่อยู่ใต้ท้องด้วย
สามอีกทีหนึ่งดิ
ลมพัดเย็นดีเนาะ
สามอีกทีหนึ่งดิ โอเค แน่นตึก อ่ะมีตรงไหน
ใส่ท่อใหญ่อีกอะใส่เส้น
เซ็นเซอร์ เดี๋ยวใส่เซ็นเซอร์ก่อนเดี๋ยวลืมเซ็นเซอร์อยู่รูไหนเนี่ย รูนี้ เสียบ นี่ปลั๊กพัดลม ปลั๊กพัดลม ท่อใหญ่อู้ท่อใหญ่นี่ต้องทากาวนะ มันขึ้นสนิมแล้ว รอแป๊บ อืม อ่ะเดี๋ยวมันขึ้น
แค่ต้มให้มันเปื่อยใช่
มันขึ้นขี้เกลือนะเราต้องทากาวหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะ
นิดนึงนิดนึง นั่นแหละ
ตรงไหนอีก อ่ะทวน ขันแน่นแล้วแน่นแล้วดัดแล้วดัดแล้วดัดแล้ว ดัดแล้วดัดแล้ว อันนี้รัดแล้วแน่นปกติ เซ็นเซอร์แล้ว ทีเหลือพัดลมพัดลมเราจะไม่ได้ใส่ตัวนี้นะเราใส่ตัวนี้เพราะว่าพัดลมไม่หมุน พัดลมไม่หมุนตัวนึง ที่การใส่หม้อน้ำก็ ประมาณนี้ครับผมก็อย่าลืมใส่ท่อน้ำมันเกียร์นะถ้าน้ำมันเกียร์หกนะผมก็ทำให้เกียร์พังได้นะครับผมก็จะเป็นการซ่อมครั้งใหญ่ผมเสียเงินเยอะเลยอ่ะน้องๆก็ระวังกันด้วยนะครับผมโอเคแค่นี้ครับผม